เหี้ยเปล่า
อืมอยู่ใต้น้ำพี่
เอายังเอายังมันวิ่งอ่ะมันวิ่งอ่ะจัก
ไม่วิ่งแก้ไม่วิ่ง
ฮะ
กอไผ่
ก็ไผ่
โถเอ้ย
คน
กลาง
คนไม่งี้
หลอกตัวเอง โถโถโถ
ว่ามันกัดอะไรไม่เห็นมี
อืม
น้ำกระเพื่อมเพิ่มเลย
เออแหม
ฟอง
เอามันอมไง
ไอ้ที่ปักไอ้ที่ลากเบ็ดกูก็ไม่เห็นไม่เห็นน้ำกระเพื่อมเลย
มาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วตีป๊อปใส่ผัว
กอไผ่ครับ
อืม
กลับไปกลับไป
อืม
นี่ไงไงล่ะโถมันก็ทำให้กินโด
เร็วเร็วเร็วเข้าอย่าเพิ่งไปโม้
ตีเสร็จหลัก
พอแล้วครับ
มามามา
เดิน
ตามดวก นั่นออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
เดิน
ออกมาแล้วลูกพี่ออกมาแล้ว
ได้ลูกแรก
กัดตาบ
หวานปลาตัวเดียวไล่ยังงึบเลย
โอ้ย
นี่มันสองตัวยังอยู่ครบ
กับข้าวด้วย
มายังโอ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
้ ยกลางกองกลางฝูงเลย โอ้โห นิ่งกริบ
คลิป
ทำอะไรได้ เอาไหม
โอ้ยไปไหนก็ไม่รู้
เอ อ
ไปหัดตีเสาก่อนไหมจบไป
อะ
น้องกันดีกว่าพี่อ้วนเหรอวะ
ดูนี่
เฮ้ยอย่าพัดพิง
นี่นี่ไงนี่ไง
เออ
นี่ไงไล่มันออกเฉย
เออ
ต่อครับ
ยั่ว
อย่าอย่าพัดพิงอย่าพัดพิงขอร้อง อืม อุ้ยนั่นอุ้ย
อยู่ไม่ได้ไม้นี่
อุ้ย บุบบับบุบบับกันใหญ่เอาเอา
เออ
ยังเป็นไรแดงๆอยู่เลย อืม นั่นนั่นเห็นไหมคะเห็นไหมคะ
ปลาเข้า
เขียวมากเลย
โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ
อ่ะโดนแล้วโดนแล้วเหรอโดนแล้วเหรอโดนแล้วเหรอ
โดนยากโดนยาก
โดนแล้วถอนหญ้าเรียบร้อยเอ้ย ป๊อปอ่ะอ่ะอ่ะใจเย็นใจเย็นลูกพี่
ไม่รับเลยมันเสียส่งก็มึงเดียว
อืม
ป๊อปกบโดด
โอ้พี่จุกได้แล้วค่ะพี่จุกได้แล้วพี่จุกได้แล้ว นี่นี่นี่ใช้กบสับ นี่นี่นี่โอ้ยกบสับสไตล์พี่เล็กนะคะ โอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่นี่นี่ดูดูดู ดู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  ดูดูดู เฮ้เฮ้ ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็นโทรสองโทรศัพท์เอาออกมากระเป๋าตังค์เอาออกมา
ลงน้ำ
อืม เออ จะเอาตัวจะเอาตัว ใจเย็นลูกพี่
ลงน้ำดิครับ น้ำลึกไหมเนี่ย
อยู่อยู่อยู่
อยู่อยู่อยู่
น้ำลึกอ่ะใจเย็นจุกใจเย็น นี่ลูกพี่จุกวันนี้ ทำผลงานยอดเยี่ยมมากเลย อยู่ยังอยู่ยังอยู่ เอาใจช่วยเอาใจช่วยใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ฮะ ฮะทำไมอ่ะ
ไปเร็ว
อ้าว
อ้าวเฮ้ย กิ้งยังดิ้นอยู่เลย
อ้าว
เมื่อกี้ยังดิ้นอยู่เลย ตอนที่ลงไปจับอ่ะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรเอาใหม่นู่นยังอยู่ยังอยู่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เสื้อผ้าเปียกไม่เหรอเสื้อผ้านั่นน่ะ
เออ มานี่ มาอยู่นี่
เด้งขึ้นมาเก็บได้เก็บได้แรงแรงดีอยู่ แรงแรงดีอยู่
เจมส์หลบเจมส์หลบ ลูกพี่เจมส์หลบโอ้ยอยู่นู่น นี่ดูดูจักรินวันนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้ก็วางมือนะวางมือนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย กิโลกิโลรอลุ้นรอลุ้นกิโล
เจมส์ช่วยพี่ได้หน่อยวางเบ็ดดิมึงอ่ะ
กิโลโอ้ยนั่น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  อุ้ย โอ้ย เห็นแล้ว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  มาดูมาดูลากเลยลากลากลากอือหือ
เห็นท่าเห็นท่าเห็นท่าถอนเท้าพี่เขาเป็นนี่เปล่า
ยังไม่ทันเลยขอใหม่ได้ไหม โอ้โห จบกันวันนี้
โชว์ตัวหน่อยครับโชว์ตัวหน่อย
อืม
ตัวใหญ่ตรงนี้เยอะ
แสดงว่าตัวที่กัดจุกใช่ไหม
ตัวที่ไก่จุก
อ่าปลาขโมย
ปลาขโมย
เอ้โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ใช้ได้ใช้ได้เลยใช้ได้เลย
ไม่ต้องยุให้ตีไม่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 ยุให้ตีก็ไม่ตี
โอ้ย หล่อมากหล่อมากวันนี้หล่อมากเลย หล่อมากเลย
นี่ครับ
โอ้โห มีอะไรฝากไหม
มีอะไรฝาก
พี่อาทิตย์พี่อาทิตย์เมื่อไหร่พร้อมบอกนะ
โอ้อ้วนด้วย
หรือจะเอาหรือจะเอา <laughs> มีใครอีกไหม
กบอ้วนด้วยกบอ้วนด้วย
โอ้สองคนเองเหรอจะพี่แป๊ะป่ะ
ต่อให้สองเลยคราวนี้รอบนี้ต่อให้สอง
แป๊ะด้วยไหมแป๊ะด้วยไหม
พี่แป๊ะไว้ก่อนไว้ก่อน
แป๊ะ
ถ้าเกิดพร้อมพี่คล่องใจได้นะพี่นะ
วันนี้วันอะไรเนี่ย
ฮะ
วันนี้วันเสาร์ไม่ใช่วันอาทิตย์โอ้ยกให้เขาไปหนึ่งคนโอเค
วันนี้วันเสาร์ไม่ใช่วันอาทิตย์นะ ครับผม
โอเคค่ะ